สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ ตัวนี้เป็นพานท้ายไม้สักนะครับ เคลือบสีมะเกลือ ด้ามสั้นต่อท้ายพับ ใส่ชุด cz นัดเดียวนะครับ เสื้อ ยี่สิบห้า มิลลำ สิบหก มิล เดินร่องให้พร้อมใส่ครับ พร้อมแกะลายหน้าหลัง ครอบไกอาลูสีเงิน อันนี้ก็เป็นท้ายพับ เอ็ม สี่ นะครับ ยืดหดได้นะครับ หลายระดับ รองแก้มปรับระดับได้นะครับ รุ่นนี้ ก็มีเลือกหลายทรงนะครับ ท้ายพับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ สั้นๆนะครับสนใจก็สอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ หรือท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube นะครับ ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอนะครับ กดลิงก์แล้วทักเข้ามาได้เลยครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากนะครับ ด้ามสั้นต่อท้ายพับทรงยาวนะครับ รับทำหมดนะครับ cz สี่ห้าสอง สี่ห้าห้า สี่ห้าเจ็ด นะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ ราคาไม่แรงครับถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.